แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ตลาดปลาซึกิจิแล้วนะคะ งาม ทูน่าโยเกะ มาก เจ้ากุ้งนะคะ สวัสดีโคเนจิวะ วันนี้เราจะไปกินปลาที่ซึกิจินะคะซึกิจิมาร์เก็ต ก็คือจริงๆตั้งแต่มาตอนวันจะกลับแล้วยังไม่ได้กินปลาดิบเลยนะคะกินแค่แบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างงี้ไม่ได้กินเป็นกิจจลักษณะเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินที่ ตลาดปลานะคะ วันนี้ฝนตกด้วยตกแต่เช้าเลยอะตอนนี้บ่ายโมงแล้วเพิ่งออกจากห้องเองเพราะว่า ฝนตกเยอะมากแล้วก็เคลียร์งานไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปกินปลาดิบโชว์ทุกคนนะคะรับรองว่าเราจะจัดหนักจัดเต็มกินให้มันจุกๆไปเลยเอาให้ทุกคนอิจฉาให้ปลาฉ่ำเวอร์ เราจะนั่งรถไฟแค่1สายนะคะ จากที่เจนอยู่ตรงนี้คือถึงตลาดปลาเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ตลาดปลาซึกิจิแล้วนะคะ วันนี้เราเลือกร้านอะไรนะ เป็นร้านที่มีรีวิว 7,000 รีวิวใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงด้วย
ชื่อร้านนี้ครับ
ชื่อร้านซูชิซันไม อ่านออนแบบซูชิซันไม Main Branch โอเคร้านนั้นแหละ เดี๋ยวจะไปชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าเพราะเราหิวมากๆเลยเฮ้ย เป็นอะไรตกใจหมดเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถ้าเรากินปลาเสร็จแล้วเราก็น่าจะอิ่มคือจริงๆว่าจะหาขนมกินด้วย แต่เราจะต้องกินปลาก่อน ตอนนี้อากาศมันอุ่นขึ้นนะคะทำให้เราต้องถอดเสื้อเลย เอามามัดไว้ที่เอวเพราะว่ามันเอาจริงก็ร้อนเพราะนี่ใส่ฮีทเทคแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่ง น่ากินไปหมดเลยทุกอย่าง คือแค่เดินมาทุกคนกลิ่นก็หอมมากแล้วอะ โห เธอร้านที่เธออาจจะต้องยืนรอนานแต่เราจะยืนรอเนาะ หุย everything น่ากินไปหมดทุกคนอันนี้คือสตรอเบอรี่ ดูดิ มันคือไอสตรอเบอรี่กรุบๆที่ทุกคนเขากินกันอะ นี่แล้วก็คิวยาวมาก ทุกอย่างในนี้คือคิวยาวมากค่ะ ร้านนี้เหรอ
ร้านนี้
โอเคเข้าเลยรอคิวเลย มีแค่1คิวเท่านั้นนะคะ จัดเต็มค่ะ บอกเลยว่าจะจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวเราจะรอคิวกันก่อนนะคะ มาแล้วค่ะอูนินะคะ อันนี้เป็น1 ใน 10ที่เราสั่งมาก็ต้องพูดว่าอย่างนี้ นี่นะคะ ทูน่ายูท่า ไป อันนี้ทูน่ายูกินะคะ เดี๋ยวเขาชิมให้นะว่าอร่อยไหม Oh my god อร่อยเวอร์ เธอว่าเราต้องสั่งอีกปะมันหมดแล้วปะที่เราสั่ง
อืม เหมือนเราต้องสั่งอีก3ชุดอะ
เขาขอสั่งแซลมอนอีกก่อน ทุกคนมันอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยจัง
ขอกินก่อนแล้วค่อยสั่งอันนี้ อุ้ยอันนี้ดีกว่า ไม่เอาไม่เอา
こちら、牡蠣の茶碗蒸し。はい、どうぞ。失礼します。
ไข่ตุ๋น
อืม
ทูน่ายูเกะ ดูดิมันดึงมาก พี่ลองสั่งอูนิมาชิมหน่อย
เฮ้ยเบฟกินเลย
อ๋อโอเค เดี๋ยวจะกุ้งนะคะ
ที่เรากินอะไรดื่มอะไรต่อครับ
ชาเขียว เทมปุระ
ป้อนไหม
อูนินะคะ อืม ทุกคนโอนิเธอ ครีมมี่มาก น้ำ กินไหมสั่งมาให้กินอร่อยมาก Finally นะคะแป๊บหนึ่งนะเธอ คำสุดท้ายในวันนี้ ไม่ใช่ในชั่วโมงนี้ ทุกคนคะเราเสร็จแล้วเราอิ่มกันมากๆเลย วันนี้เราโดนไปทั้งหมด 21,230 เยนนะคะ แต่ว่าที่เรากินไปแล้วทั้งหมดน่าจะประมาณ ถ้ากินที่ไทยน่าจะมา180,000ได้ <laughs> คือที่นี่มันถูกมาก เดี๋ยวกินจุกมากเลยนะคะ จนแบบอิ่มไปแล้ว เสร็จจะไปเดินเล่นซื้อขนมกินนะคะ คือเพราะว่าตลาดมันเริ่มวายกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังอยากจะหาอะไรกินอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่า เพิ่งมาแล้วจะได้กินนิดเดียวเอง เฮ้ย ตรงนี้เขาจ้วงกันตรงนี้เลยอะเธอ น่าสนนะวากิวบีฟ เขาว่าเราต้องลองสักหน่อยเธอ วากิวเป็นไม้เลย ไปลองกัน โอ้ my god ทุกคน โอ้ชิดมาก เธอ นั่งกินโคตรว่ะ First I'm just kidding. Oh no, you first.
Okay, thank you.
คือเป็นแบบ A5 นะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจรอ เพราะว่าคิวเยอะ เราก็เลยไม่กิน บวกกับเราอิ่มด้วยแหละ นี่นะคะ จะเป็น strawberry candy and daifuku งาม เดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะ อุ้ย
ช่วยถือ
ไม่เธอเอาไปเลยไม้หนึ่ง
ถือได้ไหมล่ะเราอะ
ได้นี่ไง
เอากล่องให้เขาไป
เออ แล้วเธอจะกินยังไงอะ
เอาเขาถือได้
จะลองกัดดูนะคะ มันกรอบหรือเปล่า อืม อืม กัดขาพวกนี้เลย <laughs> ดูไม่มีอะไรแล้ว นี่ไงเธอร้านไข่ที่เขาอยากกินเนี่ย ปิดไปแล้ว นี่ ว้าว ไข่หวาน เอาอีกแล้ว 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 ซื้อปลาแห้งปลากรอบอีกแล้ว
กูลืม
ก็เลือกซื้อปลานะคะ
เรา
โหมัน
สามซอง
ดูสามซองเท่าไหร่
1,100 200 กว่าบาท
อ๋อ
ซองละ8-90 บาท
อืม เอาล่ะทุกคนหลังจากไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ Ueno ดีกว่าค่ะว่าจะไปช้อปปิ้งต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับกันแล้ว ทริปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยถ่ายแบบมั่วๆเรื่อยๆมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือฝนมันตก ฝนมันตกแล้วก็คือ เราของพลุงพลังมาก เราก็เลยไม่ค่อยได้หยิบกล้องออกมาถ่ายนะคะ แต่ว่าทริปนี้ก็คือ joy มากเวอร์ แต่ที่ joy ที่สุดเลยก็คือการได้ไปแช่ออนเซ็นในที่แบบมันหนาวๆโคตรดีอ่ะแล้วออนเซ็นที่เราไปทุกที่ก็คือ โอเคหมดเลยคือแบบวิวสวยวิวดีมีแบบ มี outdoor แบบนั่งในโขดหินอะไรอย่างงี้ นี่นะคะน้องหมี มีแพนด้ามีแพนด้า อันนี้เป็นไส้ครีมชีสดูดิ ไปเดินเล่นต่อแล้วหาของกินแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Ueno นะคะ คนเยอะมากค่ะทุกคน ตอนนี้เจนอยู่ที่ Ueno นะคะ กำลังจะเดินไปสวน Ueno ไปดูว่ามี ซากุระหรือเปล่า
เส้นนี้น่าเดินว่ะ
ทางไหนอะทางอันนี้ดูมี second hand นะ
สองเส้นนี้น่าเดิน
ก็ไป Ueno ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยกลับมาช้อปปิ้ง ร้านแถวนี้ดูคึกคืนมากเลย ทุกคนจะอยากกินทุกร้านที่อยู่ตรงนี้เลยอะแบบ ทนไม่ไหวอะมันหิว มันหอม มันน่ากินไปทุกอย่างเลยอะ ก็คือถ้าใครจะมาเดินเล่นที่ Ueno นะคะ มันก็มีย่านให้ช้อปปิ้งใช่ไหม ให้ทานอาหารซื้อขนมของฝากแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ร้านอาหารคิดว่ามีค่อนข้างหลากหลายมากๆ คือเจนว่าถ้าเกิดอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นประเภทไหนที่ Ueno ที่ตรงเนี้ยมีหมดเลยนะคะ จะ hang out ก็ได้ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วก็เหมือนจะเป็นวัยทำงานซะส่วนใหญ่ที่มา hang out กันนะคะ ก็คือทานอาหารแล้วก็จิบเบียร์กันอย่างงี้ชิลๆเฮ้ย Ueno Park เธอมันมีซากุระอยู่นิดนึงปะ เออแต่ยังไม่บานเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดูซากุระที่ Ueno Park นะคะ และอันนี้ก็คือ Ueno Park and this one this is the Sakura ซากุระนะคะ นี่คือซากุระนะคะ ที่ยังบานไม่เต็ม อูเอโมมืออูเอเต นารุโค นามิดะงะ โคโบเร นายโย มันมีคนเมื่อยนะครับ มันมีคนเมื่อยเพราะว่าพาเดินเยอะไง พาขนไปช่วยถือของไง ถ้าเธอมีแฟนเป็นผู้หญิงอ่ะ เธอก็ต้องทำใจหน่อย เพราะว่าเขาชอบช้อปปิ้ง
หิวน้ำไหม
หิว นี่ทุกคนเจนไปได้ วีคนหมูป่ามาด้วย เดี๋ยวจะไปรีวิว โอ้ยมีของที่จะรีวิวเยอะมาก คำสมิดา อยู่ตรงโคมนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแลนด์มาร์กนะคะ ที่เข้ามาแล้วจะเจอเลย แล้วทุกคนก็จะถ่ายรูปที่นี่เวลาที่เขามาเที่ยวกันที่สวน Ueno นะคะ ขี้มูกอะเนาะ มันติดอะเนาะ <laughs> เดินเข้ามาใน park และในสวนแล้ว แต่ก็คือยังไม่มีซากุระที่บานสักเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างไงค่ะ ข้างล่างเขามีจัดงานซากุระกันนะคะ ซึ่งนั่นแหละยังไม่มีซากุระแต่งานดีลไว้แล้วว่าต้องจัด <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปช้อปปิ้งขนมกันค่ะ เธอลงเลยไหม เพราะข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วอะ ซากุระก็ไม่มีเหมือนกัน
ลงเลยลงเลย
ยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าบันไดนี่คือต้องระวังนิดนึงนะคะ เนื่องจากขั้นบันไดนี่ ไม่เท่ากันจะใหญ่และเล็กใหญ่และเล็ก ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีอย่างไร ด้วยความสงสัยว่าเขาทำอะไรกันนะคะ อ๋อ มันคือยิงปืน ตรงนี้ดีกว่า
ตัวไหนก่อนครับ
ซอยนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ โอ้ ของ second hand นะคะทุกคน
ของดูน่าสนใจอ่ะ
ใช่
นี่เจอพวงกุญแจที่ต่ำกว่า500
อัน
เยน
เอ้ย อันนี้ทำไมมัน เออ เพราะพวงกุญแจที่เราซื้อกันก็ไม่ใช่เราซื้อที่เราเห็นเนี่ย500 เยนหมดเลยเนาะ
นี่คือ
อุ้ย น่ารักนะเนี่ย ดูดิ ก็จะมีแก้วจานชามด้วยนะคะ โอ้ มีของกระจุงกระจิง นี่เป็นบรรยากาศของ งานนะคะ ด้านนี้น่าจะเป็นของมือสอง แล้วก็จะมีด้านข้างหน้าของเจน เจคิดว่าน่าจะเป็นร้านอาหาร เพราะว่าเห็นอาหารค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินดูของมือสองกันก่อนนะคะ ทุกคนตะกี้คือเจนตีอย่างนี้ใหญ่เลย เช่งเช่ง แล้วเจ้าของเขาก็เดินมา เสียงกังวานมากอะ อยากได้อะ ตีผิดวิธีชีวิตเปลี่ยนเลย นั่งเคาะตั้งนาน ค่ะ มันก็จะเป็น feel เหมือนตลาดนัดบ้านเราที่มีเป็นซุ้ม แต่ว่าซุ้มเขาน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะเดินมาไหว้พระอุ้ยปู กินปูดีกว่า
อืมน่ากินว่ะ
แต่เราก็เงินเยอะซะด้วยดิ
อืม อืม
4
เอาเท่าไหร่นะเอากี่อัน
800เอาอันเดียวกินด้วยกัน
เออ
เอาแบงก์ก็ได้
อืมน่ากินว่ะ
800
อืม
200เดี๋ยววะ ลองชิมดู
อืมเฮ้ย
โอเค
ไป ไปเอาสกูตตรงนู้นด้วยได้ไหม
ได้ไปเอาเลย มีเงินไหม
800
เดี๋ยวรอโอ้ยเงินเหรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเธอไปสั่งก่อนเลยเดี๋ยวเขาเดินไปจ่ายให้
อ่า
นี่นะคะ โอเค a little bit spicy อาริกาโตโกไซมัส ได้แล้วนะคะเธอสั่งปลาหมึก อืม อืม ไม่ขาปูปลอมไม่ว่ะ อืม เชื่อสั่งยัง
สั่งแล้ว
อืม เรามานั่งรอนะคะ มีโต๊ะให้นั่งรอทุกคนก็จะนั่งกินอาหารที่ซื้อมาแล้วก็กับเบียร์อะไรอย่างงี้ อันนี้คือปลาหมึกนะคะ อ๋อตุผุด ไม้ละ800 เยนนะคะ อืม อือหือ
เป็นไง เจ๋วไหม
แต่เขาย่างไหม้ไปนิดนึงนะ เราเดินช้อปปิ้งกันจนเหนื่อยแล้วนะคะ เพราะปวดเท้าไปหมดแล้ว แวะทุกร้านที่อยากจะแวะ แล้วตอนนี้ก็จะไปกินข้าวกันละค่ะ เราก็มาอยู่ตรงที่ ฝั่งตรงข้ามกับที่เราช้อปปิ้งเมื่อกี้นี้นะคะ จะเป็นโซนกินอาหารนะคะ อยู่ด้านหลัง เลย ก็วันนี้เราไม่ได้มี plan แล้วก็ไม่ได้ดูรีวิวร้านอาหารมาเลยว่าใน Ueno ต้องกินร้านไหน แล้วก็มีอะไรให้กินบ้าง ก็คือเรากะว่าเราจะเดินเดินเดินผ่านไปแล้วอยากกินร้านไหนแล้วก็จะกินร้านนั้นเลย เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าที่ญี่ปุ่น ถ้าอยู่ตามย่านเนี้ยอร่อยทุกร้าน เพราะว่า ถ้าไม่อร่อยก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะการแข่งขันเขาสูงเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วเจนอยากกินเนื้อย่างวันนี้ ก็ดูมีหลายร้านนะคะ แต่ว่ามันดูเงียบๆไปแล้ว คือเจนเข้าใจว่ามันอาจจะดึกแล้วหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ เพราะว่า เห็นร้านส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาปิดกันเร็วมาก นี่แค่ไม่กี่โมงเองอะ ไม่กี่โมง ร้านทยอยปิดกันหมดแล้วนะที่ช้อปปิ้งอะทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งคือเขาก็คือทยอยปิดกันหมดแล้ว ร้านนี้นะคะ ไม่มีชื่อภาษาอังกฤษ แต่เราดูอยู่ว่าว่างหรือเปล่านะคะ เหนื่อย ปวดหลัง ปวดเอวไปหมด ปวดหลังเป็นบ้าเลยคุณผู้ชม การที่เราเดินทุกวันสะพายกระเป๋าเจนหนักมากนะ เพราะเจนใส่ของมาเยอะมาก แล้วก็ช้อปปิ้งอีกเสื้อผ้าก็หนักอีกหลายสิ่งเหลือเกิน สุดท้ายเราก็ได้ร้านแล้วค่ะ เป็นร้านอาหารเกาหลี ปิ้งย่างเกาหลีนั่นเอง เธอ
จ๋า
เสียงดังมากทุกคน จากีนิกู อุ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นปิ้งย่างเกาหลีนะคะทุกคน อร่อยอยู่นะ
อืม
ก็คือชอบเด็กเสิร์ฟนะคะ ก็เลยขอ IG เขานะคะ แต่เขาน่ารักมากค่ะ คนนี้อายุ 19 ปีถามแล้ว คือไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเขาน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ อุ้ยชิต ก็คือเขาเสิร์ฟแล้วเขาคือดูแลเราดีมาก แต่เหมือนเขางงๆไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ใช่ไหม แต่เราก็ด้วยความเอ็นดูเขาอะไรเงี้ย เขาก็น่ารักดี แล้วเมื่อกี้นี้คือเจนอะเอาการ์ดเอาบัตรเครดิตอะให้เขาอะ จะไปจ่ายตังค์ใช่ปะแล้วคือเอาไอ้ตัว มันต้องเป็นการเสียบใช่ไหมแล้วปกติเวลาเสียบมันต้องเอาตัวชิปอะที่เสียบเข้าไปในเครื่องใช่ไหมแล้วน้องเขาก็คือเอาอีกฝั่งหนึ่งอะเสียบเข้าไปแล้วชิปก็คืออยู่ข้างนอกแล้วก็ยืนอยู่ตั้งนานแล้วคือบัตรเครดิตมันก็ไม่ตัดเจนก็มอง มองแล้วแต่ก็ ไม่รู้จะบอกเขาก็เขินใช่ปะแต่สักพักหนึ่งเขาก็คือไม่ยอม ก็คือยืนเฝ้าอยู่นั่นแหละก็คือไม่ยอมเปลี่ยนสักทีนึงเจนก็เลยไปบอกเขาว่าเอออาจจะเป็นอีกทางนึงนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยโอเค น่ารักเขาน่ารักมาก ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถแล้วก็กลับที่พักกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย